พร้อมนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านร้อยโททศพลจริงก็อยู่ที่หน่วยงานเรานะครับ ซึ่งกว่าจะถึงความพร้อมในเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆนะครับไม่ว่าในเรื่องเส้นที่ทางการกีฬา จักรยาน ก็ได้ประสานโดยตรงกับหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทางตำรวจ ก็คิดว่าคงจะ 100% นะครับในความพร้อมนะครับ ผู้ปฏิบัติแล้วนะครับ ก็ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะถึงวันที่ 1นะครับก่อนที่เราจะเกี่ยวกับการ จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ร่วมกับทางสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ ได้รับทราบนะครับ วันที่ 2
นี้ก็จะมาร่วมประชุมและก็ช่วยกันตอบข้อสักถามหรือข้อสงสัยเนี่ยหลายๆอย่างเราได้ประสานกันไว้เรียบหลายๆที่แล้ววันนี้ก็ถ้ามีหน่วยงานเริ่มเดินทางคณะแรกจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาญในวันที่ 27
เส้นทาง
ครับก็อยากจะให้ชม VTR เพราะท่านนายกอยากจะฟังเรื่อง VTR ด้วยครับก็ขอ แบบนี้ยัน ตั้งแต่จุดสตาร์ทกิโลแรกไปถึงจะเข้าเส้นชัยนะครับแต่ระยะที่2เมษายนครับ1เมษายนนี่จะปล่อยแล้วก็เข้านะครับในวันเดียวกันก็จะไปทางอู่ทองไปทางสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็อ่างทองแล้วก็จังหวัดกาญนะครับการแข่งขันจักรยานในครั้งนี้ครับก็จะเป็นครั้งต้นนะครับก็ที่เราจัดไว้ stage ที่5นะครับก็จะเป็นจังหวัดสตาร์ทที่จังหวัดสระแก้วนะครับและสิ้นสุดที่
สถาน
ครับ
วันที่ 1นะครับ
ก็จะมาถึงตรงแค่หน้าประตูเทศบาลตรงนั้นครับที่เหลือก็จะเป็นที่จอดรถได้หมดเลยเพราะว่าแบบนี้ยันตั้งแต่จุดสตาร์ทกิโลแรกไปถึงจะเข้าเส้นชัยนะครับแต่กายภาพเจ้าที่เป็นเลขาของสมาคมนะครับพลเรือตรีพรหมเมธอธิแพทย์นั่งไปกับตำรวจท่องเที่ยว